สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom ก็ได้มีโอกาสมาสวนมะพร้าวเนาะ
ก่อที่ก่อไซหลังมันจะน้อย
มาอบรมอยู่ อำเภอนาแกค่ะ สวนมะพร้าวของ คุณครูเพิ่น อันนี้ปลูกได้ประมาณ3 ปีครึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็คุยรอท่านประธานยังมาบ่ถึงค่ะพี่น้อง
กกหยังอันนี้ ละมุด
จักบ่แม่นละมุดจักต้นหยัง
จัก มังคุดมั้ง เนาะ คือมังคุดอยู่ ไปโดนนี่
กกนี่ดก
ฮะ ใส่
โอ้เราตัดใบกล้วยแล้วก็เอามาถม สม
ฮะ
เราตัดใบกล้วยแล้วก็เอามาถม
เออ
โอ้เขาเจ้าสิมาส้มแล้วก็ถมเนี่ยเนาะ
ถม
เฟื่องมันชุ่มชื้น
เฮายังสิขนเฟืองในคอกงัวเฮาออกไป
เฮาก็มาเบิ่งแบบนี้แหละเบิ่งสวนเพิ่นพึ่ง อันนี้นี่
เพิ่ง เขาเลี้ยงมิม
มิมน้อย มิมน้อย ดกได้ต้นนี่
อันนี้เดี๋ยวผสมเขาไว้มันสิไปผสมพันธุ์ให้ค่ะผสม
ผสมเกสร ผสม
เฮา
เกสร
เกสร
เฮ็ดกล่องมาเลี้ยงก็ได้
เฮาสิเลี้ยงเพิ่งเลยได้พอ
เออเลี้ยงก็ได้
เฮาเฮ็ดอะไรได้กล่องนะ
เฮ็ดกล่องหรือบ่
เขาเอิ้นว่าผึ้งหยังผึ้งโพงบ่ผึ้งหยัง
เอา แกลลอนก็ได้แกลลอนก็ได้
แล้ว
ทางน้ำก็ได้
เฮ็ด ต้นนี้
ก็จะรุ่นเฮานี่แหละเบิ่ง
รุ่นเฮา
รุ่นเฮานี่แหละ
ทะเลนี่มะพร้าวกกเหลืองนี่
ใช่
นี่
มีนะ
นั่นเป็นคือสิตายนี่
ของลาวก็คือกันนั่นแหละ
เงาใหญ่
คือว่าแล้วเนาะอัน เพิ่นเฮ็ดนี่ก็เจ้าว่าจ้างแรงงานเนาะ
จ้างเลยเนาะ
คือเฮามันก็
ก็เป็นคู่
เมื่อยเนาะว่าตามตรง อันนี้หากะลอกออก
ของเฮาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นคู่คือแล้ว
เฮาบ่ได้เฮ็ด ดินเพียงเฮา เราไถกันทีแรกเฮาหัก
เฮาดินโอ้บ่กล้าถ่ายเด้อบัดนี้หากมันไปใช่ได้
มันหลายแล้วมันไถบ่ได้เสียบ่เอา
ผู้แม่นหมดหากมันผู้
บ่ได้
เขาไถตั้งเขาปลูกทีแรก
แม่น
กกกล้วยเราตัดทิ่มหมดเนาะ
อันนี้ก็ ยกคูอยู่มันหักบ่เป็นมาแล้วมันเจ็บเบิด
เฮาบ่ได้ เฮาเอาเป็นพื้นราบเลยคู่เฮายังสิไปถม
นี่ นี่มะพร้าวต้นใหญ่นี่รุ่นต้นใหญ่
รุ่นต้นใหญ่เดี๋ยวบ่ได้เป็นคือของเฮาค่ะ
เขาเฮาหมากใหญ่เห็นนะหมากคักขนาด ต้นสูงนั่นน่ะต้นใหญ่ สูงประดานแต่มันยังเป็น
ยังบ่เป็นพ่อ
เฮาเป็น
ของเฮาก็ยังบ่เป็น
เนาะ เด้เนี่ยแทงจันทน์นะต้นนี้ก็
เท่าที่เฮาถามเรามาแล้วค่ะนี่ค่ะ
แสดงว่าปลูก4 ไร่เนาะนี่4 ไร่200 ต้น
220 ต้น
ซ้ำก็ซุมเจ้าล่ะสี่ไร่
ซ้ำกับของเฮา
บ้านสวนมะพร้าว
ต้นมึงมัน10 ไร่มันบ่
ซ้ำกับของเฮา ฮะ
ของมึงมัน10ไร่บ่ ดับกลิ่นก็ใช้พด 6หมัก
เอา ให้น้องดูก่อน
ใช้พด6หมักเกษตรอาหารดับกลิ่น
โอ้
ผมเป็นหมอดิน
พอดหก
ผมเป็นหมอดิน
อ๋อนี่ หานะนี่ละ
หายใจนอนนอนนั่นนอนตั้งคำถามอยู่บ่เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ รู้ว่าท่านประธานจะมาเยี่ยมก็ถือว่าเป็นอันโอกาสดีเนาะก็คือ บางคนว่าเพิ่นสิมาบ่ บางคนก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมาไหมวันนี้ก็มาแล้วบ่ได้ฝันยิกตัวเองในเด้อ ให้พี่น้องชาวนาแกได้ยิกตัวเองว่าฝันบ่ได้ฝันค่ะมื้อนี้น่ะ
สบายดีกันทุกคนเนาะ นะครับ หนาวไหมครับทางบ้านเรา หนาวเนาะนะครับหนาวเหมือนเดิมเนาะที่นี่หนาวตลอดนะครับอากาศดีนะครับ โอเคครับ ขอลูกนี้นะครับ ลูกนี้นะครับ มันมีด้วงครับหนอนเข้าไปเจาะเห็นไหมครับ เจาะที่หมวกเขา นะครับพอมาเจาะที่หมวกครับ น้ำมันจะไม่มีเลยนะครับ มันเจาะถึงข้างใน นะตรงนี้ก็จะเกิดความเสียหายที่ผมบอกเหลือลูกเดียวไม่ต้องเอาไว้นะฮะตัดทิ้งไว้ได้เลยนะ
มีบ่ในสวน มีบ่ในสวนยอด
มี
ครับ แต่ถ้าเหลือลูกเดียว เหลือลูกเดียวนะ ตัวนี้ มันถ้าเราตัดทิ้งไปเลยนะครับมันจะออกจันทร์ใหม่ นะครับมันก็จะทิ้งไว้6 เดือน นะครับก็จะเสียโอกาส ผิวดูลูกนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเช็คความหวานนะครับการตัดมะพร้าวนะครับให้ตัดช่วงเช้า นะฮะช่วงเช้าจะดีที่สุดนะครับ ถ้าฝนตก ประมาณ 3-4 วัน ตกหนักๆห้ามตัดมะพร้าวนะครับ มะพร้าวความหวานจะไม่ได้เลย จะน้ำจะจืดนะครับจะเสียโอกาส ก็อันนี้จะดูจากผิวนะครับ ดูจากผิวดู ขอดูด้วย อันนี้นะครับ อันนี้เนื้อน่าจะอยู่ประมาณชั้นเดียวครับ ชั้นเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเนาะนะครับถ้าเราปลูกมะพร้าวเราจะรู้เลยว่าอันไหนแก่อันไหนอ่อนนะครับ ใหม่ๆที่เคยเนาะ เหลือแต่แส้เคยเจอไหมมีไหม ถ้าไม่มีแสดงไม่ได้ปลูกมะพร้าวละนะฮะก็อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ปกติ นะฮะ เหตุการณ์ปกติคืออะไร อันนี้ยังดูสิครับ มีเนื้อไหมครับคุณตา ไม่มีเนื้อนะครับ ไม่มีเนื้อเนาะ
ไม่มีค่ะ
นะครับแสดงว่าเราดูลูกของเขาเนี่ยเหมือนแก่ใช่ไหมครับแต่มันไม่มีเนื้อครับ ความหวานหวานไหมนะฮะเดี๋ยวผมมีนักเชียวชวนชิมผม นะฮะแม่ใบเงินลองมาชิมให้หน่อยครับ
เชลชวนชิม <laughs>
แม่ใบเงินชิมให้หน่อย นี่ไงฮะเครื่องวัดความหวานของเรา นะฮะแม่ใบเงิน
นี่
ลองชิมดูว่าหวานไหมนะครับ
นี่รอ
นี่หลอดเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ไม่เป็นไรเฮีย
ไม่เป็นไร ลองชิมดูได้เลยครับ
อันนี้นะหลอด
คืออย่างนี้ครับมะพร้าวกำลังเริ่มติดเนื้อนะ ความหวานจะไม่มี นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับให้เดือนหน้าถึงตัดได้ อีก1 เดือน นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ยังตัดไม่ได้ หัวมันจะขาวๆอยู่ยังตัดไม่ได้ ก้นยังไม่สุด ก็ยังตัดไม่ได้ นะครับ นะฮะอันนี้ก้นแตก
สงสัยจะรีบไปบริษัทมั้ง
นี่ เห็นไหมครับ ก้นแตกไหมครับ ก้นแตกน้อยแม่ ไม่มีน้ำนะจ๊ะ ไม่มีน้ำนะครับผิวเริ่มแห้ง นะครับ แล้วก็ อีกลูกหนึ่ง มันรีบเห็นไหมครับแม่มันรีบเนาะ ข้างในไม่มีน้ำและไม่มีกะลา นะถึงมีก็ประมาณเท่านิ้วโป้งนะพี่เนาะ เท่านี้เอง นะครับเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ มันติดผลผลิตตอนหน้าแล้ง ช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาครับมันติดดอกครับ นะพอมันติดดอกเนี่ยน้ำไม่พอครับ พอน้ำไม่พอเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ มะพร้าวเนี่ย สร้างเนื้อเยื่อข้างในไม่ได้ครับ นะฮะ พอหน้าฝน
น้ำบ่พอเนาะ
ครับมันได้กินน้ำเยอะครับมันเลยแตกครับเหมือนมะม่วงลั่นนะครับนึกภาพไหม มะม่วงอ่ะนะเหมือนกันนะครับ สังเกตดูฮะข้างในจะมีน้ำออกมาแต่เป็นเสียละ ครับอันนี้คือข้างในครับพ่อ
ครับครับ
แม่
ครับ
เห็นไหมครับข้างในจะเป็นแบบนี้ นะเห็นไหมฮะ
บ่มีเนื้อ
ถ้าเราเอาไว้นะครับ มันจะเปลืองปุ๋ยครับและเสียเวลาครับ นะฮะเพราะมันออกหน้าแล้ง ครับ ของ อันนี้นะผมจะอธิบายให้ฟังนะ มะพร้าวอ่ะมันมาตามเสื้อ พระอาจารย์เสื้อสีเหลืองมะพร้าวก็เริ่มเหลือง อันนี้สีเขียวก็เป็นสีเขียวถูกไหมครับ มาตามเสื้อไหม มาตามเสื้อจริงๆนะครับดังนั้นครับนะฮะวันนี้ เป็นวันดีเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่ท่านปลูกกี่ต้นครับ
200 ต้นครับ
ออกลูกทุกต้นไหม
80 ต้น
80 ต้นโอ้ปรบมือให้หน่อยครับสุดยอดเลยนะท่านปลูกกี่ต้นครับ200 ต้นนะที่ผมกำลังเห็นว่ากำลังออกลูกออกจันทร์นะครับน่าจะประมาณ 90% นะครับ 90% แต่ทั้งสองลูกนี้นะครับนะผมก็มีรางวัลให้ นะครับมีรางวัลให้สำหรับทั้งสองท่านดีไหมครับ นะใครได้พกมะพร้าวมาด้วยไหม
ถ้ารู้อย่างนี้จะพกมะพร้าว
รู้อย่างนี้ ข้าพเจ้าพกมาด้วยเนาะนะข้าพเจ้าพกมาด้วยนะครับเดี๋ยวเขาเจ๊เขาจะมีรางวัลให้เป็นรางวัลที่ เขาเรียกว่ารางวัลขวัญถุง นะเป็นเงินก้อนแรก นะมะพร้าวลูกแรก นะครับของสวนเรา นะครับ นะฮะก็
มารอไม่ได้เหรอคะจะเอา
<laughs> ไม่ต้องห่วงบริษัทจะเข้าไปตรวจทุกสวนนะดีไหมครับนะเราอยากเข้าไปพบสวนของท่านนะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่เคย สำนักเจอในห้องประชุมเนาะไม่ได้เจอสวนท่านเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามะพร้าวเนี่ยเราไปสวนไหนบ้างนะครับแต่วันนี้เราต้องพบลูกไร่ละนะพบแบบจริงๆจังๆอะนะฮะแบบจริงจังเลยนะครับ ลูกนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวรอเจนิดนึงเนาะเจน่าจะเดินไปทางไหนไม่รู้มาหรือยังครับ อ๋อโอเคนะ ลูกนี้ลูกละ 1,000 บาทครับลูกละ 1,000 บาทครับ นะฮะเดี๋ยวเจ๊เอาให้นะครับนะฮะเจ๊รอ
มีให้ยืม
ไปเอาตังค์
มีให้ยืม
เอามีให้ยืมด้วยเอาไม่ต้องยืมมาแล้วครับ
มีให้ยืม
มาแล้วครับนะฮะ
น่าจะบอกเนาะจะได้ถือมา
เจ๊ มาหรือยังครับ ให้เจ๊มา มอบยัง สองใบจ้ะ
สองใบ
เอาให้อาจารย์ก่อนนะครับ
สองใบสองใบ
นะฮะครับ นะครับ เดี๋ยวรออีกหนึ่งใบเนาะรออีกหนึ่งใบ
เจ้าของสวนรอแป๊บหนึ่ง
ครับอันนี้เอาแนบไปด้วยนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรสำนักงานนะครับเดี๋ยวเราจะแจกให้ทุกท่านนะครับเบอร์สำนักงานด้วยนะครับแล้วขั้นตอนการดูแลมะพร้าวเราก็มีให้ด้วยดีไหม
ครับ
ดีค่ะ
นะ บางทีเราเอ๊ะเพื่อนไม่ได้มาเขาดูแลกันยังไงมะพร้าวถึงได้ดกแบบนี้นะครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่าแต่ละสวนเนี่ยตอนนี้กำลังลุ้นกันนะครับลุ้นรับสวนละแสนครับ
ส่วนละแสน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ100 ต้นเนี่ยมันออกลูกเกินคาดนะครับออกลูกเกินคาดนะฮะ แต่ไปเห็นที่ น้องฝนเอามาอีกใบหนึ่งจ้ะ เอาเจเข้าห้องน้ำไม่เป็นไรครับตังมาก็พอครับครับ
อย่านะไม่ได้แล้ว ไม่ยอมแล้ว
โอเคครับปรบมือให้ด้วยนะครับปรบมือให้ด้วยนะครับทั้งสองท่าน
ปลาดวงเอ้ย ผ้าคนละอันแล้วเนาะบาทเนี่ย
มันบทถือคือคำเป็นเรา ก็ ความคิดพวกกันเนาะ มารู้ตอนหลัง
น้ำมันต้นเทียน
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมมะพร้าวผมอ่ะใกล้จะตัดทำไมมันร่วง ก็มันทับไงครับ มันหนักเกินไป นะน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงลูกไม่ได้
เขาสิบ่ได้เฮ็ดห้างไข่ใช่บ่
เขาทำฉลอมเขาเอาไม้ไผ่
พ่อน
แล้วทำฉลอมรับไว้
เขาสิบ่ได้เฮ็ด ห้างไข่ใส่บ่
ญาติอยู่ญาติกู
อันนี้ชุดที่สองครับดกครับ
ต้นละสองหัว
แต่เป็นแบบนี้ติดไหม อันนี้ไม่ติดนะครับ
ครับ
ตัดทิ้ง
นะไม่ติดเกิดจากอะไรครับเขาโดนก้ามเนี่ย
อ๋อนี่
หนีบไว้ครับตอนแรกๆครับ
ต้องดึงบ่ครับ
ใช่ครับต้องเอามีดกรีดและดึงเขา
ตอนนั้นไม่ได้กรีด
ทำข้อ
เพื่อจะได้กรีด
ถ้างั้นก็คือตัดทิ้งเลยเดี๋ยวถ้าตัดปั๊บมันจะขึ้นจันทร์ใหม่ครับ
เนาะ
ขึ้นจันทร์ใหม่นะฮะ
เดินไปโซนนี้เป็นไงครับท่านครับไปโซนนี้ดีกว่าโซนนั้นมันปลูกใหม่นะครับเพิ่งจะ2 ปี จะเปิดน้ำ
<laughs>
ไปดูคนใหญ่หน่อยค่ะ
ไปดูโคนใหญ่
มา
มาลุงมา
จากใบข้าวแล้วก็มี รีบ บางอันก็ด้วยนี้
แล้วมันจะติดเลยนะครับ
มันต้นน้อยๆอีร้ายเพชรออกเลย
เปิดน้ำ
ต้นนี้ก็งามตั้งแต่เริ่มปลูก
อันนี้ก็กำลังจะออกครับ คือเราดูจากตรงไหนฮะก็คือเขามีโคน เขามีเอวมีสะโพกแล้วนะครับคือการสะสมอาหาร มะพร้าวนับจากปีไหนฮะนี่ปีที่1ปีที่2ปีที่3เวลาเขานับปีมะพร้าวเนี่ยปี1ปี2ปี3นี่กำลังขึ้นฮะปี3ครึ่งเห็นไหมครับ ก็เหมือนเรานับอายุมาต้นไม้ครับเขาผ่ามาว่าใจมันมีกี่วง อันนี้แก่หรือยัง ยังไม่แก่ดูจากหัวขาวอยู่เลย
อันนี้ได้แก่ไหมครับท่านประธาน
ยังไม่แก่
มันจะเป็นอย่างนี้
ดูตรงไหนสังเกตตรงนี้ป่ะครับ
ดูตรงนี้ครับ ผิวสังเกตดูผิวตรงนี้นะมันยังขาวอยู่แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
ตัดทิ้ง
อันใหม่เถอะ ไม่สมบูรณ์ มันติดตอนหน้าแล้งอะครับ มันติดตอนหน้าแล้งของปีที่แล้ว มันเลยไม่สมบูรณ์
ต้มนะ
อันนี้ อันนี้เห็นไหมมะพร้าวต้นโคนใหญ่ออกจันไหมครับ
แล้วก็เปิดวาล์ว
พอถึงขวบปุ๊บเนี่ยมันจะออกจันเลยครับ ก็ดก
ปล่อยน้ำจะปล่อย โทษด้วยครับน้ำมันจะแห้งอยู่แล้ว
อันนี้ระบบ
แม่นบ่
ครับใส่ปุ๋ยครับใส่ถังยาแล้วก็ลงมา
ตัวอาบน้ำเย็น
แรงอยู่นะครับระวังนะลง
ไปทางไหนไปทางไหน
ระวังนะ โอ้ยหัวมีอันนั้นด้วยเปิดตะ
มันอะไรไม่หากำอยู่
โอ้
ดี
โอ้ข้างหลังหนูเด้อเปียกเด้อ
ปิดไว้ปิดไว้
อ๋อเป๊ะเมื่อละครับ
คือเนี่ยเจอ
ใหญ่ถ้ามีว่าหาใหญ่บ่มีทำนี่จะต้น
ด้านหน้าเลยครับ
ผมใส่ ได้แล้วหดวนไปเรื่อย
4 ปีกับเดือนเมษานี่แหละ4 ปี ตัวมันบ่สมบูรณ์
ดีอยู่แต่มันบ่
เจ้าของบ่ได้ค่อย บำรุงมันบ่ปานไหน
ลากมันมาตรงกลาง
อย่าไปเคยเด้อ
โอ้มี
ไม่ได้เลยนะครับวันนั้นผมโดนมาละ เต็มมือเลยฮะพี่อะ หน้าไม่ต่อยนะ ต่อยมือ
ก็พิสูจน์
อันนี้นะ
โอ้โดนแดดโดนแดดโดนแดด
มันบางเทื่อมาใหม่
ที่สวนมันมี
ต้นไหนที่มีต้นมิ้นนะครับ มันจะติดหมดเลยเห็นไหม หนึ่งแส้เอาหนึ่งลูกพอ เห็นไหมครับ แส้ละหนึ่งลูกพอแสดงว่าหนึ่งทลายเนี่ย มันก็จะติดทุกแส้เลยเห็นไหมแส้ละหนึ่งลูกมันจะสมบูรณ์
ไปเดินมาเดินมา
ที่ว่าต้นใหญ่ต้นใหญ่กลายพันธุ์ที่ว่าหานาพี่ตะดกอยู่จังหวัดเลยก็แห้งหลายแต่ละสวนแบบนี้ล่ะมันเพราะว่าบางเทื่อน่ะมันกักตุนอาหาร
นะต้นไม้คือเราหลอกมันนะเฮ้ยไม่ให้กินน้ำไม่ให้กินปุ๋ย นะครับเหมือนลำไยครับลำไยเขาใช้ระบบเดียวกัน นะครับก็คือหลอกเขาว่าฉันไม่ให้น้ำเธอแล้วนะ ฉันไม่ให้ปุ๋ยเธอแล้วนะครับแล้วมันก็จะแทงจันทร์ขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
กับบรรยากาศลงตรวจสวนนะคะวันนี้ลงที่อำเภอนาแกนะคะ
2 อาทิตย์
แนะนำในการ
นะ ออกลูกไหมครับ ดกมาก ถ้าออกลูกสุดยอด
ห้องน้ำก่อนไม่ไหว
อำเภอนาแก้วมาให้
เอาฮอร์โมนที่ผมให้ ราดเลย
มาร่วมด้วย
ราดเลย
เก็บใบ
ของน้องมีไหมต้นแบบนี้ ได้ปลูกไหม
ที่มีอยู่ประมาณ 4-5 คนครับ
ลองเอาไปราดดูนะ ไปราดดูใส่บัวเลยนะครับ
ใส่บัวเลยทำนี้ผมเป็นมาก
ออกแน่นอนเดียวกันครับต้นพันธุ์
ดีใจเลยเนาะ
แต่ถ้าออกนี่ดกมาก
ชิมน้ำมะพร้าวฟรีค่ะพี่น้อง ท่านประธานจ่ายเองค่ะ
นะฮะไม่ใช่น้ำหมักนะเป็นฮอร์โมนมะพร้าว
ตัวนี้ฉีดดอก ฮอร์โมน
ทำให้มะพร้าวดกโอเคไหมครับ
ฮอร์โมน
ทำให้มะพร้าวออกลูกออกจันทร์ติดผลผลไม่ร่วง นะครับ มันจะมีสองสีนะมันจะมีสองสีนะขวดสูงสูงกว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยผสมน้ำราดกับพื้น ทำให้มันออกจันทร์ติดผล อันนี้ ขวดสั้นนะครับตัวนี้ทำให้ดอก ไม่หลุดไม่ร่วงขั้วเหนียวโอเคไหมครับนะ เดี๋ยวแจกให้ นะแจกให้ แสดงว่า มากันกี่ท่านครับวันนี้ลงทะเบียนไว้25พอไหม เอาเหลือเฟือ นะฮะเหลือเฟือเนาะนะครับเหลือเฟือ ครับเดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้ที่นี่เลยเพราะไม่เอากลับ โอเคไหม
เจ้าของสวน
จะได้เชิญมาชิมใหม่ปีหน้าครับ
เหลือไม่เอากลับนะ ฮะเดี๋ยวถ้าใครมีส่วนเยอะก็ขอไปเยอะหน่อยโอเคไหมครับ
เฮาขอสองและสองชุดแล้วเฮาหลาย
จ้าจ้า นะฮะเราก็คิดชุดละ
นะ
ของเฮาหลายเฮาขอสองชุด
500
ลุงพาดเลยจ้ะเอาให้ไปละ
ให้ฟรีให้ฟรีนะให้ฟรี
บ่ได้ลงทะเบียนก็บ่ได้
นะครับ
อ๋อ
ได้แล้วเนาะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
เขา
หวานไหม
เฮาเพิ่นบ่ได้เขียนให้เราเนาะ
หวานหอมเนาะ นะเราไปกินของเขาหวานหอมเดี๋ยวงวดหน้าเขาไปกินของเรานะ
เฮาบ่ได้ เอาเพิ่นเช็กเลยเช็กตามกฎมา
บ่
กินของเราหอมหวาน
น้ำมันจะนูน
นะฮะ โอเค
ก็เฮียสิ
ครับครับ อ๋อได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวน้องอัน พนักงานผู้จัดการมาพอดีเลย
เดี๋ยวถามเมื่อกี้นี่บอกไปแล้ว100 ลิตรนั่น ยังไม่สงสัยถามผู้จัดการขวัญได้
100 ลิตร100 ลิตร
จ้า ใครยังใช้ไม่เป็นถามเด้อ
เอา ดกดกดก
หยิบอะไรครับ ให้ อาจารย์ด้วย โอนเงินให้อาจารย์จ่ายเงินสดเลยก็ได้